แอปยืมเงินยืมเงินผ่านแอปนะครับเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล KKP CASH Now สามารถสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยดาวน์โหลดได้จาก Play Store ได้เลยนะครับเป็นสินเชื่อเงินด่วนพร้อมใช้ให้วงเงินสูงถึง 400,000 บาท พร้อมกับระยะเวลาในการผ่อนชำระสูงสุดถึง 60 เดือนนะครับสมัครง่ายผ่านทางแอป True Money ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ปกติสินเชื่อ KKP CASH Now นี้จะ ไม่สามารถสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันได้นะครับอันนี้เป็นรูปแบบใหม่เขาให้ สมัครผ่านทางออนไลน์ได้ 100% อนุมัติไวนะครับ ทราบผลทันทีภายใน 2 วันทำการหลังจากได้รับเอกสารครบถ้วน อัตราดอกเบี้ยนี้จะอยู่ แบบเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับสูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปีผ่อนชำระ นานสูงสุดถึง 60 เดือน วงเงินในการยืมขั้นต่ำ 5,000 นะครับเวลาในการอนุมัติภายใน 2 วันทำการ ต้องมีรายได้ขั้นต่ำต่อเดือน 10,000 บาทขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครสินเชื่อ บุคคลหรือว่าแอปกู้เงิน KKP CASH Now นะครับ คลิกบนแบนเนอร์หรือไอคอนสินเชื่อ KKP CASH Now นะครับหลังจากดาวน์โหลดมาจาก Play Store ในแอป True Money นะครับ กรอกข้อมูลใบสมัครสินเชื่อ ยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับหรือว่าเซเว่นทุกสาขากรุงเทพ ทั่วกรุงเทพนะครับหรือตู้ True Money อัปโหลดเอกสารแสดงรายได้นะครับ คุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อ KKP CASH Now นี้ ต้องเป็นลูกค้าที่ใช้ของ True Money Wallet เท่านั้นนะครับ DTAC หรือว่า One2Call ไม่สามารถใช้ได้นะครับมีสัญชาติไทย อายุต้องเป็นพนักงานประจำนะครับอายุถึง 20 ถึง 60 ปีเป็นเจ้าของกิจการและอาชีพอิสระอายุ 20 ถึง 65 ปีนะครับ รายได้ต่อเดือนขั้นต่ำ 8,000 บาทอายุงานขั้นต่ำ 4 เดือนสำหรับพนักงานประจำนะครับ เดี๋ยวมาดูเอกสารในการสมัครนะครับอัปโหลดผ่านแอป ผู้ที่มีรายได้ประจำเช่นพนักงานบริษัทข้าราชการ สลิปเงินเดือนที่แสดงรายได้เดือนล่าสุดเจ้าของกิจการและอาชีพอิสระ รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือน ก็คือสินเชื่อนี้เขาจะเช็คเครดิตบูโรเราด้วยนะครับว่า เราเคยค้างชำระ สินเชื่ออย่างอื่นหรือว่ามีบัตรเครดิตอย่างอื่นเกิน3รายการหรือไม่นะครับ เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางธนาคารนะครับเพราะว่าสินเชื่อนี้ผูกมัดกับธนาคาร KKP นะครับ ถ้าสนใจก็ลองติดต่อสอบถามข้อมูลไปทาง KKP CASH Now หรือว่า True Money Wallet ในแอป Play Store ได้เลยนะครับเป็นสินเชื่อ ของธนาคารนะครับเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางธนาคารของเขากำหนดนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ